จับบ่อนหรูขนาดใหญ่ โรงแรมดังย่านงามวงวาน ลูกค้าระดับนักธุรกิจเพียบ ยึด สามจุดห้า ล้าน รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตำรวจสืบสวน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง นำกำลังพร้อมศาลอาญา บุกเข้าตรวจค้นโรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านงามวงวาน จังหวัดนนทบุรี ภายหลังจากสืบทราบว่าที่โรงแรมแห่งนี้บริเวณที่ชั้น แปด และชั้น เก้า ถูกเปิดเป็นบ่อนขนาดใหญ่ เมื่อเข้าตรวจสอบพบว่าภายในถูกตกแต่งอย่างหรูหรา จากการตรวจค้นก่อนทางเข้าชั้น เก้า จะมีป้ายระบุชื่อสถานที่ ซึ่งเป็นชื่อของบ่อนที่รู้จักกันดีในกลุ่มผู้เล่น โดยภายในห้องพบโต๊ะบาคาร่า หก โต๊ะ ตู้สล็อต หก เครื่อง เครื่องยิงปลา หนึ่ง เครื่อง ไพ่มากกว่าร้อยสำรับ ชิปแลกเงินหลายสิบล้าน พร้อมเงินสดอีก สามล้านห้า แต่ละโต๊ะจะมีคอมพิวเตอร์และพนักงานประจำโต๊ะคอยควบคุมดูแล ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจชาวจีนและนักท่องเที่ยวที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าไปเล่น เจ้าหน้าที่ที่มีข้อมูลระบุว่าบ่อนแห่งนี้เปิดมาเป็นระยะเวลานานแล้ว ก่อนที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะบุกเข้าไปจับกลุ่มในครั้งนี้ เบื้องต้นตำรวจสืบสวนสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สามารถจับกุมนักพนันชาวจีนได้ทั้งหมด ยี่สิบหก คน พร้อมพนักงานคนไทย ยี่สิบสาม คน ยึดของกลางและเงินสด นำส่งพนักงานสอบสวน สภ.รัตนาธิเบศร์ เจ้าของพื้นที่ดำเนินคดี ทั้งนี้หลังจากนี้จะสืบสวนขยายผลถึงเจ้าของบ่อนตัวจริงเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย